สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำโหมดบันเทิงอีกโหมดหนึ่งใน rov นะคะ โหมดนี้ก็คือโหมด Abyssal Clash นะคะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าสู้กันตรงเหวนั่นเองนะคะ โหมดนี้เรามาถึงเราก็จะเริ่มด้วยเลเวล 3 แล้วก็จะมีฮิวหมูให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะคะว่าเป็นยังไง มาถึงเราก็จะมีให้สุ่มเลยนะคะว่าเราจะได้ฮีโร่ตัวไหนนั่นเองนะคะ จะฟรีครั้งแรกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนฮีโร่เนี่ยเราก็ต้องใช้เพชรสีแดงนะคะแลกเพื่อจะเลือกฮีโร่ตัวต่อไป ก็สุ่มเหมือนกันนะคะ ครั้งต่อไปก็สุ่มเป็นการสุ่มเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราไม่พอใจเราก็สุ่มเราก็ใช้เพชรสีแดงไปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะคะ ก่อนเกมจะเริ่มนะคะ ขอแนะนำให้เพื่อนๆอ่านตรงกรอบสีเขียวนะคะ ที่เราวงไว้ให้นะคะ คือมีข้อจำกัดในการซื้อไอเทม ปกตินี้เราก็จะเล่นเล่นแล้วเก็บเงินในเกมนะคะ เราก็ซื้อไอเทมได้เรื่อยๆใช่ไหม แต่อันเนี้ยไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆเราสรุปให้ฟังเลยว่า คือเราต้อง ตายแล้วเกิดใหม่เท่านั้นนะคะ เราถึงจะซื้อไอเทมได้ ระหว่างเกมนี้เราจะซื้อ เองเลยไม่ได้นะคะ และอีกอันนึงก็จะเป็นข้อจำกัดที่ว่า คือเราปกติเวลาเลือดเราจะลดใช่ไหม เราจะกลับบ้านเพื่อไปเติมเลือด แต่อันเนี้ยกลับบ้านไปไม่สามารถเติมเลือดได้นะ ไม่มีประโยชน์เลยนะคะเพื่อนๆ เติมเลือดไม่ได้ค่ะ เพราะงั้นเลยแนะนำว่าถ้าจะเล่นโหมดนี้ให้เอาไอเทมลูกฮิวไปนะคะ รูปมือเนี่ยที่เราวงสี่เหลี่ยมสีเขียวให้นะคะ เพื่อเติมฮิวให้เพื่อนๆและตัวเราระหว่างการเดินเกมนั่นเองนะคะ ระหว่างการเดินเกมนะคะ ก็จะมีให้เติมฮิว ฮิวก็อยู่หลัง ป้อมนั่นเองนะคะ ที่เราวงไว้สี่เหลี่ยมนี่นะคะ ก็จะปกติใครเติมก็ได้ พอเติมเสร็จปุ๊บมันก็จะหายไป แล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยค่ะ เกมนี้เราก็สุ่มเลือกเป็นเลเวลนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ก็เป็นเลนเดียวนะคะเพื่อนๆ ก็คือเหวเนาะ ก็เลนเดียว นี่นะคะ สู้กัน เอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน เอาเลยเลย สวย ได้ ก็จะมีพุ่มซ้ายพุ่มขวาให้หลบนะคะ เลนเดียวนะคะเพื่อนๆ เลย คือใครพลาดอะพลาดแล้วก็คือ ตายอะประมาณเนี้ย เกมเร็วมากนะคะเพื่อนๆ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่หลบมันแทบจะไม่มีอะน้อยมาก จัดไป เอาเลยเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนได้ สวยค่ะ ไปค่ะ เข้าป้อมเลย เข้าป้อมไหม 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 ไม่ได้ คลิปหมดแล้ว โอ้โห ซานต้า ซานต้าอย่างห้าว <laughs> ซานต้าอย่างห้าว ก็ได้นะ โอ้โห โหดจ้า ไปจ้า เคลียร์คลิป เคลียร์คลิป คลิปมาแล้ว คลิปมาแล้ว ปาดันป้อมได้ปะ ได้ปะ ได้ปะ อุ้ย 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 ต้องดีๆนะ เพื่อน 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 เพื่อนใจเย็น อุ้ย จะตายแล้ว หลบก่อน เติมเลือดไม่ได้นะ กลับบ้านเติมเลือดไม่ได้ ขอฮิว ต้องเก็บฮิวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ กลับบ้านเราไปเติมเลือดไม่ได้นะคะ อย่าลืมเล่นไอเทม เพื่อนๆสังเกตไหม เล่นๆไปเนี่ย จะไม่มีปุ่มให้วาร์ปกลับบ้าน เห็นไหม ปุ่มวาร์ปเนี่ยเขาตัดทิ้งเลยนะ โหมดนี้ไม่มีนะเพื่อนๆ ไม่มีให้เราใช้นะ คือเราเล่นตาแรกเราก็งงเว้ย เราก็เฮ้ย มันวาร์ปไปไหน ปุ่มวาร์ปไม่มี คิดว่าเกมมันบั๊ก วิ่งจ้ะ วิ่งกลับไปบ้านจ้ะ เป็นไง เติมไม่ได้ <laughs> ก็เลยแบบเฟล โอเค ก็เลยรู้เลยว่า โอ้ มันเติมไม่ได้นะ ด้วยความที่ว่าเราเล่นครั้งแรกเราไม่ได้อ่านไง เลยแนะนำให้เพื่อนๆอ่านเนาะ เวลาเขาเขียนแนะนำอะไรโหมดแต่ละโหมดเนี้ย อ่านนิดนึง เวลาเล่นจะได้เล่นสนุกนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเข้ามาใกล้เว้ย จัดไป ได้ไหม โอ้ ไม่ได้ละ แป๊บ ใจเย็นเพื่อน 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว อุ้ย เกือบตาย ขอเอาฮิวแป๊บ ขอฮิวแป๊บนึง อุ้ย เพื่อนเราเก่งมากเลยนะ แทบจะไม่มีใครมาเติมฮิวเลยอะ อุ้ย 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 เราตาย <laughs> ลาเวลกับฆ่าลาเวลเองอะ ฆ่ากันเองอะ มีที่ไหน ต้องตายอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆ เลือดถึงจะฟื้นมาใหม่ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเล่นเล่นเล่นแล้ว เดี๋ยวเป็นแบบเราแน่ๆเลย เราว่าเล่นครั้งแรกต้องมีคนเป็นแบบเราอะ วิ่งกลับไปเติมเลือดที่บ้านอะไรประมาณเนี้ย งงไง ปุ่มวาร์ปแพ้ไม่มี อะไรเงี้ย ไปลุยกันต่อลุยกันต่อ อุ้ยเพื่อนเราเก่งมากเลย แทบไม่ตายเลยนะ แต่ละคน เฮ้ยเดี๋ยวฮาริสมาใจเย็นใจเย็นเพื่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้ โอ้ก็เอาดิเอาดิเอาดิลุงหู เพื่อนเราบุกขนาดนี้เราก็ต้องเข้าแล้วโอ้โห สวยจ้า โอ้โห สุดน่ะสุดน่ะสุดน่ะเพื่อนเพื่อนสุดน่ะ เอาดิ เพื่อนสุดก็สุดเราก็สุดนะ จัดไปจัดไปจัดไปยาวๆยาวๆเดี๋ยวเราตีป้อมเราตีป้อมเพื่อนเพื่อนสู้ไปสู้ไป สวย ตีป้อมเลยป้าตีป้อมได้ไหม ได้เลยโอ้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 ยิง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 เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โคตรเสียวเลยเดี๋ยว ตั้งหลักแป๊บตั้งหลักแป๊บโอ้โหไฮยาเตะก็รัวเกิน อีหยังวะ ไปไป ซานิดน่ะซานิดซานิดเอาเอาเอาแหลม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  โอ้โหซันต้าอย่างห้าวอ่ะ ห้าวแล้วได้คิวด้วยสุดน่ะสุดน่ะสุดน่ะก็เอาดิเพื่อน นี่ไงเพื่อนๆดูเกมแล้วเข้าใจหรือยังว่าทำไมถึงให้เอาไอเทม ฮิลมาใช้ในเกมด้วยนะคะเลือกมา รองเท้าวิ่งเวิ่งอะไรไม่ต้องเอาอะเอาฮิลอย่างเดียวแล้วนะโหมดเนี้ย ตีป้อมเลยตีป้อมเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะจบอยู่แล้วจะจบอยู่แล้วตีป้อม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 ไปเลย จบแล้ว จบแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างดูแล้วเพื่อนๆลองเล่นกันหรือยังถ้าลองเล่นแล้วเนี่ยเม้นมาคุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะคือเราอยากรู้ว่าเพื่อนๆเล่นแล้วสนุกไหมแล้วเล่นแล้วได้ตัวอะไรกันบ้างนะคะคุยกันได้นะคะ นี่ก็คือสกอร์นะคะจบกันไปได้ที่5เล่น carry เล่น carry อย่าคาดหวังอะไรกับเรานะโอเค ก็มีคลิปอีกหลายคลิปนะคะเกี่ยวกับ ROV ที่ช่องไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย